คือเบรกสี่ล้อ
อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับผมช่องสอเพิ่มพูนยานยนต์นะครับเดี๋ยวเราพามาพบกับอีแต๋นนะครับสำหรับคันนี้ก็ เป็นอีแต๋นรอจะส่งลูกค้านะครับผมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อันนี้ลูกค้ามาดู รถถึงบ้านนะครับผมมาลองขับลองขี่แล้วแล้วก็เดี๋ยวเป็นรอจะส่งพรุ่งนี้นะครับผมลูกค้าไปใช้งานในสวนนะครับในฟาร์มครับ คันนี้ก็สั่งพร้อมเครื่องนะครับผมทางร้านก็ทำสีสันตามที่ลูกค้าต้องการนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอเป็นจัดส่งพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้เราก็มารีวิวก่อนจะส่งลูกค้านะครับผมการเกียร์การเช็คเกียร์เช็คเบรกนะครับผมแล้วก็ใส่ดวงไฟให้ใหม่นะครับใส่ไฟเลี้ยวให้ใหม่แล้วก็ใส่กระจกให้มีบังฝุ่นติดให้นะครับผมสำหรับคันนี้ก็ ไปในราคาโปรโมชั่นนะครับผมช่วงเดือนธันวาคมเฉพาะโครงเปล่าก็อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ก็ เรา ติดตั้งไฟให้ดวงไฟให้นะครับผมลูกค้านำไปเดินระบบไฟเอาแล้วก็นี่ครับสภาพยางนะครับยางตัวนี้ใหม่ๆกันเลยครับผมสภาพยางก็จะประมาณนี้ลูกค้ามาดูถึงถึงที่บ้านแล้วนะครับผมแล้วเราก็ให้ดูสภาพรถเบื้องต้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเดินดูรายละเอียดโดยรอบคันของตัวรถกันนะครับผมครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวเรามาเดินดูรายละเอียดโดยรอบคันของตัวรถกันนะครับผมสำหรับคันนี้ก็เป็นคัสซีตรงนะครับผมเหล็กรางน้ำหน้าสี่นะครับอันนี้เป็นคานหน้านะครับสภาพยางนะครับผม ล้อหน้ามีดิสเบรกนะครับสำหรับคันนี้ก็ระบบใส่สายพานเป็นหัวหมูคันนี้มีไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับผมแต่ว่าผมแจ้งลูกค้าแล้วให้นำไปเช็คเอานะครับผมเพราะว่า ทางร้านไม่ใช่ช่างไฟนะครับให้ให้แจ้งลูกค้าไปแล้วเพราะลูกค้ามาดูตัวจริงถึงที่บ้านผมแล้วนะครับอันนี้เป็นสภาพเครื่องนะครับผมสภาพเครื่อง อันนี้เป็นสภาพยางเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ อ่า บี ยู นะครับผมสี่เกียร์เดินหน้าเกียร์ห้าถอยแล้วก็ระบบเบรกน้ำมันคลัตช์แห้งนะครับผมอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสภาพโดยรวมของตัวรถความยาวกระบะก็สองเมตรหกสิบนะครับผมกว้างเมตรห้าสิบห้าโดยประมาณ นะครับแล้วก็คัสซีเป็นเหล็กรางหน้าสี่นี่ครับสภาพคัสซี แล้วก็แหนบเป็นแหนบสองชั้นยางท้ายเป็นยางก้างปลาหกร้อยห้าสิบขอบสิบสี่นี่ครับสภาพยาง ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมมีตำหนิบางจุดนะครับผมมีรอยเชื่อมเหล็กเชื่อมมั่งอะไรครับประมาณนี้นะครับผม มีรอยปะตรงหัวมั่งนะครับก็ร้านเราเป็นร้านมือสองนะครับผมไม่ได้ใช้เหล็กใหม่ทำนะครับแล้วก็ บางจุดมีตำหนิมี เราก็จะมีแจ้งลูกค้าให้ดูนะครับ อันนี้เป็นรอยแหว่งก็คือลูกค้าเห็นแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ รอยไม้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมผมให้ดูตำหนิของตัวรถแล้วก็ดีเฟกนะครับ สภาพกระบะท้ายก็จะประมาณนี้นะครับผม ทางร้านก็มีใส่ไฟท้ายให้นะครับ มีใส่บังฝุ่นให้นะครับนี่ครับประมาณนี้เลย ใส่บังฝุ่นให้ช่วงท้ายนี่ครับสภาพแหนบนะครับ ชุดเบรกก็เช็คให้หมดแล้วนะครับผมเกียร์ก็เช็คให้แล้วถ่ายน้ำมันเกียร์ให้หมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นสภาพพื้นกระบะนะครับนี่ครับจะประมาณนี้เลยนะครับ อ่าโดยรวมก็รอบคันก็จะประมาณนี้ครับผมสีสัน ขอบตำหนิอะไรก็จะมีแจ้งลูกค้าก่อนจะส่งนะครับผมว่าทางร้านมีตำหนิตัวไหนบ้าง แต่ก็ตำหนิบางจุดก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับผม ตำหนิบางจุดไม่มีผลต่อการใช้งานก็จะแจ้งก่อนนะครับเพราะว่าร้านเราเป็นร้านมือสองเอามาบิ้ว สีเช็คระบบใหม่นะครับผมนี่ครับ สภาพโดยรวม นี่ครับ อ่าโอเคนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมผู้ที่ติดตามแล้วก็ เอฟ ซี ลูกเพจนะครับผมที่เข้ามาดูที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางร้านนะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าที่จะมาดูรถจริงนะครับผมก็มาดูได้ที่พิกัดร้าน อ่าข้างวัดวังกะเหลืองนะครับผมตำบลวังงิ้วอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับผม เบื้องต้นก็ก่อนมาดูรถก็โทรมาก่อนนะครับผมโทรมาก่อนว่าจะมาดูรถนะครับบางทีผมก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ ก็ถ้าเกิดโทรมาบอกก่อนเราก็จะมีอาอยู่รอบ้างอะไรนะครับเพราะว่าบางทีผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับสำหรับคันนี้ก็จบๆไปครับผม ในราคาเฉพาะโครงเปล่าอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสวยๆกันเลยครับผม ตำหนิบางอย่างมีตำหนินะครับผมเหล็กเหล็กมีตำหนิมีอะไรบ้างผมก็แจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนส่งนะครับอันนี้ก็จะมีประมาณนี้อันนี้ก็จะประมาณนี้เลย นะครับเหล็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโดยรวมของตัวรถก็ ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับผมเช็คเกียร์เช็คเบรกให้หมดแล้วนะครับ สำหรับคันนี้ก็รอจะส่งลูกค้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับไปส่งพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าพรุ่งนี้เราก็จะไปส่งลูกค้ากันนะครับถึงฟาร์มนะครับคันนี้ก็ไปใช้งานในฟาร์มนะครับผมก็ ขอขอบพระคุณครับผมผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ วันที่ยี่สิบนะครับผมอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบเราจะมีจับฉลากนะครับ สำหรับที่ขึ้นแฟนตัวยงนะครับผมในเพจนะครับในเพจสอเพิ่มพูนยานยนต์ทับมือสองนะครับคนที่กดไลค์กดแชร์ในเพจก็จะได้ขึ้นแฟนตัวยงแล้วก็เดี๋ยวได้มีสิทธิ์จับรางวัลกันท้ายปีนะครับของรางวัลก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครับผม อาทิพัดลมหม้อหุงข้าวนะครับผมมีแจกเป็นสินอ่าน้ำใจเล็กๆจากทางร้านนะครับผมขอขอบพระคุณลูกค้าที่ว่าติดตามนะครับ อ่าที่ว่าไว้วางใจร้านเล็กของเรานะครับถ้าสนใจก็ทักมาได้ครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง นะครับอีกเบอร์ก็เป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง หก ห้า สอง แปด นะครับผมแอดไลน์เข้ามาขอดูรายละเอียดรถเบื้องต้นได้นะครับช่องสอเพิ่มพูนยินดีให้บริการขอบคุณครับ
You're listening to D J P P.